ที่บ้านมีอะไรทำ ไหนบอกหน่อย ขอก๊อปปี้ ขอก๊อปปี้หน่อยว่าตอนนี้ที่บ้านทำอะไรคะ ไม่ ตอนนี้ที่บ้านทำอะไร ไม่ใช่ ตอนนี้อยู่บ้านทำอะไร ไม่ใช่ที่บ้านทำอะไร สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Say Atom ก็ช่วงนี้นะคะเราก็ work from home กันใช่ไหมทุกคน แล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้อชีวิตมันก็คือขาดสีสันนะคะ ขาดการได้ออกไปโลดแล่นข้างนอกใช่ไหมคะ ช่วงนี้ก็เลยแบบว่ารื้อของในบ้านแบบว่า เอ๊ะ จริงๆเราบ้านเรามีอะไรทำบ้างนะ แล้วก็เลยไปดูแบบว่าของที่แบบว่า เอ้ย มีคนให้มาบ้าง สะสมเองบ้างนะคะ ก็เลยหนูก็เลยเจอสิ่งนี้มาทุกคน หนึ่ง สอง สาม น้องก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าโมเดลหรือเปล่า เขาเรียกว่าเป็นโมเดล Toy Story นะคะ ซึ่งก็คือ เราคิดว่าวันนี้เราก็จะมาต่อกัน หนูก็เลยจะมาต่อพร้อมทุกคนเลยตอนนี้ ตอนนี้เลย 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 ซึ่งเอาจริงๆ หนูก็ยังไม่เคยต่อมาก่อนนะคะ เหมือนแบบว่าตอนเด็กๆอ่ะเราก็จะเคยต่อแต่แบบเลโก้อะไรอันเล็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือหนูมีเป็นกล่องเลยนะ แต่ว่าพอโตมาก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้เราก็เลยจะมาต่อสิ่งนี้กัน น่าจะเป็นการใช้เวลาที่สนุกนะคะ งั้นไปต่อกันเลย go แล้วก็จะมาเริ่มต้นจากการ unboxing นะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะทุกคน ตัวนี้ก็คือ Woody จาก Toy Story นะคะ เป็นการ์ตูนที่หนูชอบ เขาเรียกว่าการ์ตูนไหมเรียกว่าแอนิเมชันดีกว่าเนอะเรียกว่าแอนิเมชันที่หนูชอบนะคะ ข้างในก็จะมี นี่เขาก็จะบอกวิธีการใดๆนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่อย่างเราๆที่เอาจริงก็คือต่อไม่เป็นนะคะ แต่ก็อยากจะลองต่อดู เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ถือว่าเยอะไหมคะ หนูว่าก็เยอะนะ สำหรับหนูก็ว่าเยอะแล้วแหละเดี๋ยว เริ่มเลยได้ไหมเริ่มเลยได้ไหมเริ่มเลยได้ไหมอุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ มีสติกเกอร์แบบนี้ด้วยน่ารักมาก โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ หลังจากที่ดูเจ้าสิ่งนี้แล้วนะคะ หนูก็ตัดสินใจว่าหนูจะเริ่มทำจากหัวก่อน จะได้รู้สึกว่าว่าฉันมีกำลังใจในการต่ออย่างน้อยๆฉันก็ได้หน้าน้องมาแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะลืมแนะนำอุปกรณ์นะคะ เมื่อกี้เขาก็มีบอกเหมือนกันว่า recommend tools นะคะ ก็คือสิ่งนี้มันเป็นครีมที่เอาไว้ตัด พวกแบบโมเดลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะเลยมันก็จะตัดออกง่ายมาก แล้วก็เตรียมคัตเตอร์ไว้ด้วย เผื่อ accident เอ่อ ตัดออกมาไม่สวยนะคะ ก็ มีทางแก้นะคะ แล้วก็มีแผ่นรองไว้สักหน่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวโต๊ะเป็นรอย ประมาณนี้นะคะ ใช่ไหมเนี่ยเอาแล้ว แล้วถ้าตัดไปตัดมาไปตัดส่วนที่เขาไม่ให้ตัดทำไง อ้าว แต่ไม่เป็นไรหรอก เราเชื่อว่าเราทำได้นะคะ นี่ทุกคน ว้าว หนึ่งสองสามจ้า ในที่สุดนะคะ เราก็ได้สิ่งนี้มาทุกคน มันคือหน้าในเวอร์ชั่นที่มีหน้า ไม่ใช่ หัวในเวอร์ชั่นที่มีหน้านะคะ ตอนแรกมันเป็นหัวที่ไม่มีหน้าใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็ใส่หน้าให้น้องแล้ว ใส่ปากให้น้องแล้ว ปากน้องก็คือมียันสีแดงข้างล่างเลยนะ ดู นี่ รายละเอียดครบเป๊ะนะคะ ถ้างั้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปต่อตัวกันดีกว่าทุกคน แล้วเราก็จะใช้โหมด กระโดดข้ามนะคะ หนูก็จะ สิคะ แสดงว่าช่วงนี้ทุกคนก็ work from home เหมือนกันใช่ไหมคะ ที่บ้านมีอะไรทำ ไหนบอกหน่อย ขอ copy ขอ copy หน่อยว่าตอนนี้ที่บ้านทำอะไรคะ ไม่ ตอนนี้ที่บ้านทำอะไร ไม่ใช่ ตอนนี้อยู่บ้านทำอะไร ไม่ใช่ที่บ้านทำอะไร ตอนนี้อยู่บ้านทำอะไรกัน เออ อ่ะ ไป โมเยอะลืมเลย ดีสิบสอง เรียวมากเลยนะคะเนี่ยเรียวมาก คือสงสัยมากว่าจริงๆแล้วมันขยับได้จริงหรือเปล่า หรือว่าหนูตอบไม่แน่นก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่นะครับ Hi นี่นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการกอบกู้โลกนี้ <laughs> นี่ ลืมใส่หมวกให้วูดดี้ และอันนี้คืออะไร กระเป๋าข้างหรือเปล่า กระเป๋าข้างวูดดี้ ใช่ กระเป๋าใส่ปืน กระเป๋าใส่ปืน นี่ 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 กระเป๋าใส่ปืนมาแล้วครับ กระเป๋าใส่ปืน เท้า กระเป๋าใส่ปืน คอ หัว หมวก เนี่ย หมวก ขาดหมวกหนึ่งอัน คือแบบว่าในเนี้ยเขาให้มาสองชื่อใช่ไหมคะ บอนนี่กับแอนดี้ แต่ว่าในกล่องเขาติดชื่อบอนนี่นะ หรือว่าเพราะว่ามันเป็น Toy Story สี่ แล้ว เปลี่ยนเจ้าของแล้วอะไรอย่างนี้หรอ เอาชื่อไหนดีคะ แอนนี่หรือบอนนี่ แอนดี้เขาโตแล้ว งั้นเราติดบอนนี่ก็ได้ ติดสองชื่อเลยก็ได้นะ เท้าละชื่อ นะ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  ขนาดติดสติกเกอร์ยังไม่ตรงเลยครับ นี่ นี่ ว้าว แปะความเป็นเจ้าของนะคะ แล้วเราก็จะยืน เตะท่า ใส่หมวก เหมือนคนนี้ เหมือนไหม เหมือนอยู่นะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการต่อโมเดล วูดดี้ที่ทำในช่วง work from ที่ทำในช่วงที่อยู่บ้านในช่วงนี้นะคะ ก็แบบเวลาเรา work from home ใช่ไหมคะ รู้สึกว่าไม่ได้ออกไปข้างนอก ไม่ได้ออกไปเที่ยวเลยอะไรเงี้ย ก็อยากจะหาอะไรทำใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมยามว่างหนึ่งอย่างนะคะ ที่สามารถใช้เวลาได้อย่างเพลิดเพลิน แล้วก็รู้สึกว่าสนุกดีค่ะ ก็ยังไงใครที่รู้สึกว่าไม่มีอะไรทำเหมือนกันนะคะ ก็สามารถไปลองหามาต่อกันดูได้นะคะ สนุกดี แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรแนะนำก็สามารถบอกหนูได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรทำจริงๆค่ะทุกคน รู้สึกว่าว่างไปแบบเยอะมากจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนมีอะไรน่าสนใจนะคะ สามารถแนะนำกันมาได้ คอมเมนต์มาบอกก็ได้นะคะ แล้วก็ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ให้เยอะๆเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เป๊ะอยู่นะ ว่าเป๊ะอยู่นะ